สวัสดีครับกลับมาพบผมอีกแล้วครับเฮียตี๋จัดให้ครับวันนี้ผมอยู่ กับ
คุณนกจัดไปครับมือขวาเฮียตี๋จัดให้ครับผม อ๋อวันนี้เราจะรีวิวขายคันนี้เหรอเนี่ย
Yes.
คือมันไม่ได้ใช้ไงนก
อ๋อไม่ได้ใช้ใช่ไหม
ตัวที่ผมใช้อยู่นี่ก็เป็น Audi R8
ครับผม
V10 ปี 2013 นะเครื่องยนต์ V10 รถมือเดียวรถ
แรงโคตร
ไปขอซื้อจาก
อะไรนะ
ลูกเจ้าของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐมา
ครับผม
แล้วไม่น้อยมากไม่30,000 กิโล
ไม่30,000 โล
ผมไม่ได้ใช้เลยเชื่อป่ะเดือนนึงผมก็ขับสักครั้งหนึ่งอะ
ครับ
8 ล้าน
8 ล้าน
8 ล้านเอาไปเลยรถ rare item ด้วยที่อยู่ข้างหน้าทุกท่านวันนี้
เอาไปเลย
พับกบ
พบกับ
Yamaha
XSR
900
900 ครับผม
ปี 2017 และยอดฮิตตลอดกาล
ครับ
CBR
650R
650R คันนี้ปี
ครับผม
2020 ไล่กันที่ปี 20 คันนี้ก่อนคืออย่างนี้ต้องบอกว่าคู่เนี้ยป้ายแดงทั้งคู่สภาพกิ๊บกิ๊บสวยป้ายแดงทั้งคู่
กิ๊บเลยอ่ะ
นะคันนี้ ไม่น้อยด้วย 12,000 โลเท่านั้นเอง นะกระจกเดิมมีไฟเลี้ยวเดิมมีแต่ว่าเป็นท้ายสั้นแบบแม่เหล็กพับได้
ใช่
นะโซ่สเตอร์ใหม่ๆกันล้มมีแล้ว
ครับ
นะท่อยังเป็นท่อเดิมอยู่รถไม่ล้มไม่ชนสวยกิ๊บ
ใช่ สวยกิ๊บ
เป็นไง สภาพแบบนี้กิ๊บกิ๊บแบบนี้เครื่องแน่นๆแบบนี้
ครับผม
209,000 พอ
209,000 บาท
คันต่อมาครับ Yamaha XSR 900 ปี 2017 คันนี้ต้องอยู่ในสภาพเขาเรียกว่าป้ายแดง
917 โอ้โหไร้ที่ติ
นี่ เจ้าของนี่โคตรรวย สุลต่านจากสวิตเซอร์แลนด์น่ะ รวยชิบหาย
โอ้ย
บ้านมีรถไม่รู้กี่คันเป็นกี่คัน
แล้วคันนี้ใช้เฉพาะเวลาไปซื้อไอ้นี่นะซื้อน้ำเซเว่น
อะไร
ซื้อน้ำเซเว่นเฉย
ก็ไม่เชื่อด้วยไมล์ 5,200 โล โคตรใหม่ใหม่สุดๆยางหน้าหลังใหม่โซ่สเตอร์ใหม่
ครับ
ใหม่มาก
ใหม่
ไร้ที่ติรถที่จอดในห้องแอร์
ไม่มีตำหนิเลย
ไม่มีแม้แต่รอยขนแมวอ่ะ
ครับ
โอ้แล้วเครื่องดีมาก โอ้โห
จด 18 ด้วย
ก็ 17.18 รู้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว นะสภาพแบบนี้
ครับ
เอาไปแค่นี้พอ 179,000 พอ
179,000
สนใจติดต่อได้ที่เบอร์
0628352742
แล้วสำหรับ R8 V10 ก็8 ล้าน
8 ล้าน
8 ล้านเอาไปเลยรถ rare item หาไม่ได้แล้ว
ครับผมหาไม่ได้ด้วย
นะสภาพสวยๆหาไม่ได้แล้วนะเชื่อผมสวัสดีครับ